อันนี้ป่าโมงค่ะทุกคน มาเข้าป่าโมงต่อค่ะ เห็ดเฮาเต็มตะกร้าไว้เด้ ป่าโมง ออกอยู่นำเหง้าป่าโมง อันนี้ก็บ่แม่นอยู่บ่พ่อ นี่ ป่าโมงรู้สึกว่าเห็ดจะออกดีดี ออกอยู่เหง้าอยู่โคน แล้วก็เห็ดโคนก็ออกพร้อมเนาะ เห็ดปวกแม่พี่น้อง เห็ดปวกก็ออกพร้อมเด้ เบิ่งลักษณะดินได้ มื้อเช้านี้ฝนตกหนักนะคะ ทุกคน ฝนตกหนักก็เฮ็ดให้ดินเฮานี่เปียกชื้นไปเลยนะคะ ป่าโมงออกดีดี เก็บได้หลายแล้วปีนี้ ในป่าโมงนี่นะคะ เบิ่งสองดอกนี่ มื้อวานนี่เฮาบอกว่าอย่าฟ้าวเอา แต่กิ้งกือก็กิน แต่ว่ากิ้งกือกินเนี่ยก็ดีเด้พี่น้อง เพิ่นแคะเพิ่นหยังไปก็เป็นสปอร์ที่จะขยายต่อเนาะ แม่นบ่ อ้อมๆ โพนพี่น้อง เห็นโลดเด้อ เห็ด เห็นบ่ อุ้ย ดอกนี่แหม เอาดอกใดก่อน อู้ ดอกนี้ก่อนบ่ มาเก็บเลยค่ะทุกคน เห็ดเพิ่นจะออก บางเทื่อเฮาก็ลอดหูลอดตาของเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่ในสวนเฮาต่อได้ทุกคน บ่แม่นว่าสิเหี่ยไปไสเด้พุ้นน่ะ อู้ กิ้งกือเห็นบ่ นี่แหละคือเฮามีธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ ทุกคน พ่อบ้านว่าเอาให้เพิ่นกินหลายๆ เนี่ย เอาขาลงให้หมดเลยทุกคน อ้อมโพนอีกแล้วค่ะทุกคน เก็บอ้อมโพนเห็ด สังเกตเบิ่ง บ่แม่นแต่อ้อมโพนพี่น้อง พื้นก็ออกอยู่นะคะ พื้นก็ออกอยู่นะคะ เอาตัว พอเอาแล้ว เอาโลดค่ะ เอาโลด เอาโลด พอเอาอยู่ดอก อ้อมโพนพี่น้อง กิ้งกือก็หลายนะคะ นั่นพ่อบ้านเก็บ แต่ดอกนี้คุณสมบัติว่า กิ้งกือกินแล้วก็เหลือแต่ดอกอะ ก็พอได้อยู่เด้ มันแข็งอยู่ไหม
เอา ฮะ ขยำ
บ่ มันขยำบ่ได้ มันแข็งไหม มันบ่นิ่มไหม มันบ่นิ่มค่ะทุกคน คันมันนิ่มก็จั่งสิขยำ อันนี้มันแข็งไหมนี่ มันกินไปแล้วนี่เหลือดอกเด้
มันกินครึ่งสิ
เออ คือกันเลยเนาะ นี่แหละพี่น้อง กิ้งกือของเฮาก็หลายๆ แต่ว่าหอยยังบ่ทันได้เห็นปานใด แต่ซุเทื่อนี่หอยก็หลาย สงสัยสิบ่สู้กิ้งกือ ป๊าด โพนนี่พี่น้อง โพนน้อยๆ นี่เห็นไหม อู้ หลายบ่คะทุกคน โพนนี่เยอะเลยค่ะ สวยเลยนะคะ เก็บไปเลย ดอกอันนี้กิ้งกือกินไป ทั้งหมดทั้งกิ้งกือเนี่ยนะคะ ทุกคน กินไปเบิดเลย เออ ดอกสวยๆ งามๆ เลยค่ะ อู้ ดอกงาม ดอกงาม แต่ว่าสังเกตเบิ่งเห็ดบ้านสวนเฮานี่กับเห็ดภูสิงห์จะแตกต่างกัน คือเห็ดบ้านสวนเฮาสิดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ขาวนะคะ แต่ว่าเห็ดเทิงภูสิงห์นี่จะเป็นดอกบ่ใหญ่ปานใดนะคะ แต่ว่าก็สวยงามนะคะ แต่ว่าหลังจะเป็นสีเขียวค่ะทุกคน โพนนี่มีดอกจ่งไว้อยู่เด้อ ดอกนี้ถ้าเบิ่งมื้ออื่น ดอกนี้ก็จ่ง บ่แล้ว บ่จ่งแล้วดอกนี้ <laughs> จ่งบ่ได้เด้คุณ มันสิโรย เออ มันสิโรย อ๋อ อันนี้บ่ มันมีหลายดอกเนาะ นี่ล่ะ ผู้หนึ่งจ่งดอกหนึ่ง ผู้หนึ่งบ่จ่ง พี่น้อง มันมีหลายดอก บ่แน่เด้นี่ ออกมานี่อาจจะมีหลายดอกก็ได้เด้ ใบโพดินโพงๆ เนาะ เออ อ่ะ จ่งก็จ่ง เอา นั่น ดอกนี้ก็จ่งค่ะ อู้ จ่งไปซะก่อน มื้ออื่นยังเอา หรือมื้อแลงจะมาเบิ่งอีก เห็ดเฮาออกวนๆ อยู่นะคะ ก็บ่ได้ออกไกลจากที่เคยออกเนาะ แต่ก่อนคุณสมบัติก็เอาแถวนี้แหละนี่ แถวนี้แหละ บัดนี้ก็ออกคือเก่า ต่อพี่อีเฮา แถวนี้แหละค่ะทุกคน โพนนี่ละออกดี พ่อบ้านว่าดอกงามอยู่ จ่งไปก่อนว่าซั่น เอ้า จ่งกะจ่งพี่น้อง บ่ยากสวนเฮา ดอกนี้จ่งก่อนทุกคน ดอกนี้จ่งเนาะ ป่าม่วงออกดีเด้อ คันเฮาบ่เคลียร์ เบิ่งแหน่ อันนี้มันจ่งบ่ได้ อันนี้มันต้องเอา อันนี้จ่งบ่ได้ ผุแล้วเด้พี่น้อง เอา เอาค่ะ อุ๊ย ดอกนี้เปื่อยบ่ ใบไม้มันนั่นพุ้นนะ จับออกมาก็ <laughs> แต่แข็งอยู่เนาะ ใส่ได้อยู่ เห็นบ่ ดอกที่เฮาเอาไว้เมื่อวานนี่ มื้อนี้มันก็ใหญ่เนาะ มันก็สวยเลยมื้อนี้ คุ้มนี่กำลังสิออกพี่น้อง กำลังดันดินขึ้นมา รอไว้ซะก่อน คันแดดมื้อนี้รับรองมื้อแลงนี่สวย ป่าเพ็กน้อยเฮาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย คันบ่เพอะหานี่บ่เห็นเด้พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย ดอกจนนั่นแหละเนาะ เออ เอา เห็นอยู่ ปาด ดอกนี้ก็ใหญ่ ขนาดตัดยังบ่ เบิ่งยากอยู่เด้อพี่น้อง ป่าเพ็กนั่นก็บ่พีอีหลี บ่เห็นอีหลีเด้นี่ เออ ดอกสวยอยู่ค่ะ รอบๆ ทางขึ้นทางลงกำลังงาม กำลังงาม สิบ่ได้ต่อยเพิ่น ปล่อยไว้ซะก่อน มา แถวนี้ออกสิออกหลายอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่ เอาไปก่อน พ่อบ้านว่า โอ้ย ขายาวนี่เป็นตาเอาเด้นี่
บ่ต้องพี่หางยาวครับ
แม่นบ่
มันสิใหญ่
เอ้า คันขายาวสิใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า พุ้นน่ะ พี่น้อง อุ๊ย หลายแท้นี่เห็นบ่ เอา ขายาวแล้วบ่เอา บ่แม่นอย่างอื่นดอก เพิ่นเต็มตะกร้าแล้ว เพิ่นเต็มตะกร้าแล้ว เพิ่นเลยบ่อยากเก็บ แต่ว่าจั่งใดก็ต้องเอาได้ดอกนี่ บานแล้วเห็นบ่นี่
หมู่นี่หลายอยู่นี่
หลายอยู่ <coughs> พุ้นน่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้ต้องเอาค่ะ ต้องเอา ต้องเอา มันบานแล้ว
โอ้ ญาติกันกับ
ญาติกับหยัง <laughs> กิ้งกือบ่ โอ้ย ก็กิ้งกือเพิ่นก็อยากกินเนาะ อาหารเพิ่นแม่ยามมื้อเช้าเพิ่นก็กินข้าวเช้าคือกันกับเฮานี่ล่ะ ป๊าด ยังรอดอยู่เนาะ โอ้ย มันเปื่อยบ่ล่ะ ยังเนาะ เออ เอาได้ เอาได้ เต็มตะกร้าอีกแล้วพี่น้อง เต็มตะกร้าอีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้ เออ พูด อันซุมื้อนี้จะเฝ้าเนาะพ่อเนาะ เนาะ สองดอกนี่สิยังบ่ได้เอาค่ะทุกคน เห็นบ่ สองดอกสิยัง เห็ดเฮาขยายมาเรื่อยๆ แล้ว เออ มาเบิ่งวิวัฒนาการของเห็ดขม มื้อวานนี้เฮาก็เห็นดอกน้อย มื้อนี้โผล่ใบไม้แล้ว เก็บไว้อีกซะก่อนพี่น้อง เพิ่นยังสิใหญ่ไปหน้าอยู่หวา
อันนี้บ่เอา
มาเบิ่งพี่น้อง หม่องต้นสาดใหญ่ที่มื้อวานนี้เฮาว่าบ่เอา มื้อนี้ได้ดอกใหญ่เลยค่ะ เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ ยังมีดอกน้อยอีกอยู่ เอาปล่อยไว้ซะก่อนดอกน้อย โอ้ย ออกอ้อมเด้อพี่น้องเด้อ อ้อมต้นสาดเลยนะคะ แถวนี้จะมีต้นจิกเนาะ อ่ะ ให้เบิ่งก็ได้ค่ะ ทุกคน มีต้นจิก มีต้นสาดนะคะ เห็นบ่ ต้นไม้ก็สวยงาม เอาเลยครับ เก็บเลยครับ เก็บเลยพุ้นนะ เออ มื้อวานนี่สิดอกตูมอยู่ มันใบไม้ก็หนาพร้อมนะคะทุกคน ใบต้นสาดต้นตุง เออ เอาเก็บเลยครับ เก็บเลยพุ้นนะ ทุกคน สวยงามแท้ คุ้มนี่ได้หลายดอกแท้ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ คือคุณสมบัติบอก ต้นจิก ต้นสาด ต้นโมงนะคะ ทุกคนเนาะ หลายต้นค่ะทุกคน มันเฮ็ดให้เห็ดเกิดดี เก็บดอกนี้ เก็บ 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 พ่อบ้านว่ามีดอกหนึ่งว่าให้เอาไว้ว่าซั่น ดอกใดเบิ่งก็นะ สมควรอยู่บ่ อู้ย พี่น้องว่าสมควรบ่ พ่อบ้านว่าเอาไว้ เอาไว้ก็เอาไว้ คุณสมบัติใจง่ายคือหยังนี่ ว่าเอาไว้ก็เอาไว้ ดอกนี้คุณสมบัติก็ว่าเอาไว้ก็ได้ เอาไว้เลยค่ะ สวนเฮาเฮ็ดเอาไว้เลย คุณสมบัติบ่ได้เบิ่ง คุณสมบัติเคลียร์แหมพี่น้อง พ่อบ้านว่าจังใด จุ่มนี้ จุ่มนี้ อันนี้เป็นสปอร์เนาะ ปลูกต่อ อันไหนพอเอาได้จังเอา เออ นี่
บ่ต้องเอาหรอกนะ
บ่ต้องเอาเนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง นี่ นี่ล่ะ เฮาบ่ได้เบิ่งพี่น้อง มันเป็นใบไม้โยโย่ คุณสมบัติเอาแค่ เอาท่อ PVC เคลียร์ซื่อๆ พี่น้อง หลุบปังงางเลยหว่า นี่ล่ะ คือเห็ดบ้านสวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแล้วก็ปล่อยนะคะ ปลูกต่อ นี่ มาเบิ่งค่ะ อันนี้ต้นสาดบ่ ต้นสาดน้อย นั่น มันออกเกินอยู่เด้
กันกับกิ้งกืออยู่นี่
<laughs> กิ้งกืออีกแล้วบ่ โอ้ย พี่น้องม่วนเด้ เก็บเห็ดพอบุญนะ น้องกิ้งกือแหม ขดตัวอยู่เลยฮะ เพิ่นกินบักหลายแล้วบ่ เออ เอาให้เพิ่น แต่ว่าตั้งแต่ดอกมันก็สิบ่พอปน บ่พอเอาลงอยู่บ่คุณ เอาลงซะ เออ นี่ล่ะทุกคน นี่ล่ะคือการปลูกเห็ดบ้านสวนเฮานะคะ คันดอกใดที่เพิ่นแก่เต็มที่ เฮาจับขึ้นมาแล้วมันโรย เฮาก็เอาไว้ แต่ดอกนี้ยังสวยอยู่ เอาไว้ นี่ อันนี้เฮาเป็นการปลูกต่อ แต่จริงๆ แล้วเชื้อบ้านสวนเฮานี่ มันมีทั่วไปนะคะ ทุกคน มีทั่วไป เบิ่งลักษณะฝนตกจังซี่แล้ว ดินเปียกจังซี่นี่ น้ำไหลแล้วมันก็ไปทั่ว แล้วออกได้ทั่วเบิด ทั้งอ้อมโพนกับบ่อ้อมโพนพี่น้อง มาเบิ่งสองดอกนี่ เปื่อยบ่ คันบ่เปื่อยก็เอา คันเปื่อยก็เป็นการปลูกเลยเด้นี่ เปื่อยบ่คุณ
เปื่อยครับ
พี่น้องเอ้ย เก็บซุมื้ออยู่ก็ยังบ่เห็น มันออก ส่วนมากเฮาสิหารอบโพน แต่อันนี้มันอยู่เดิ่นค่ะทุกคน อันนี้แข็งเนาะ อันนี้ใส่ได้แม่นบ่คะ แต่ว่าคันเอาไปแล้วก็ปิ้งเลยนี่ก็โอเคเลยเด้พี่น้อง หอม คันดอกขาวจังซี่หอมๆ ค่ะ
สปอนลงเต็ม
มาเบิ่งสองดอกที่เฮาบ่เอามื้อวานนี่ทุกคน อู้ ตะกร้าก็สิล่มเด้ ดอกใหญ่ สวยค่ะทุกคน อู้ เปื่อยบ่ มื้อวานนี่ยามมื้อแลงก็มาเบิ่งอยู่ ก็คิดว่ามันยังงามอยู่ ก็เลยบ่เอาทุกคนนะ ก็เลยปล่อยไว้ มื้อนี้ก็ดอกเต็มที่อยู่เนาะ บ่เฒ่า โอเค ระวังเต็มอีกแล้วพี่น้อง เต็มตะกร้าอีกแล้ว บ้านสวนเก็บเห็ดแหม มาเบิ่งดอกนี้ <laughs> ดอกนี้ก็จนว่า โอ้ นี่แหละสวยเลย เพราะว่ามันจะเป็นคือนั่น เอามาส่องมาดู มันจะเป็นคือดอกไม้ <laughs> ถืกฝนจะคือดอกไม้เลยนะคะทุกคน สวยค่ะ เห็ดเฮาสวยๆ เด้ <laughs> พอแล้ว พอบาทว่าพอแล้ว บ่มีหม่องใส่แล้ว เอา มันได้ทั่วอยู่เหลือหน่อยๆ ยิ่งก็บ่เก็บให้เบิดติ เอาไปหาให้มันทั่วซะก่อนนี่